สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ วันนี้มาชวนทำพิซซ่ากันค่ะ ก็คือว่านวดแป้งเอาไว้นะคะทำขนมปังนุ่มแล้วหนึ่ง แล้วก็ลูกชายอยากกินพิซซ่า ก็เลยทำพิซซ่า พิซซ่าง่ายๆเลยค่ะ สูตรนี้อยากให้ทุกคนลองทำดู ออกมาถาดใหญ่มาก เดี๋ยวจะสอนนะคะ สูตรนี้เป็นแป้งหนานุ่มนะจ๊ะ น้ำเปล่าค่ะ หรือน้ำอุ่นนั่นเอง เศษ1/4ถ้วยตวง ไม่ได้ชั่งให้นะคะ ยีสต์ค่ะ 1 ช้อนชา เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะคนนะคะ ทุกอย่างให้เข้ากัน ไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ไหนไม่รู้ พ่อสามีซื้อมาเบอร์เล็กมากค่ะ ดูเอาเองแล้วกันนะคะ น่าจะเป็นเบอร์เล็กสุด แต่ว่าถ้าใครใช้ไข่ไก่เบอร์1นะ ใช้แต่ไข่ขาวนะคะ เอาไข่แดงออกไว้ครึ่งหนึ่งนะ เอาไว้ทาหน้าขนมปัง เบอร์เล็กมากอะ่ะ ดูเองแล้วกัน ไข่ไก่1ฟองนะคะ น้ำมันพืช ครึ่งถ้วยตวง ครึ่งถ้วยตวงแบบไม่เต็มนะ นมจืดนะคะ1ถ้วยตวง อันนี้มันแบบครึ่งถ้วยตวงนะ นมจืด1ถ้วยตวงนะคะ คนแบบนี้ค่ะ ช่วงกินเจนะคะ เปลี่ยนเป็นน้ำนมธัญพืชอื่นๆได้เลย แล้ววันนี้จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังทีเดียว ใส่ไปก่อน1ถ้วยตวง 2ถ้วยตวง 3ถ้วยตวง เดี๋ยวเราจะใส่เกลือนะคะ ถ้าเกลือที่เขาเรียกว่าอะไร ที่เมืองไทยเค็ม ใส่ไปครึ่งช้อนชา แต่ว่าถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยอาจจะใส่ไปถึง1ช้อนชาก็ได้ เมืองนอกเกลือมันไม่เค็ม ส่วนผสมมีเท่านี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย แป้งนะคะ สรุปใช้4ถ้วยตวงครึ่งกับอีก1ช้อนโต๊ะ แป้งมันเหลือเห็นไหมเสร็จเรียบร้อยแค่นี้ แป้งมันจะไม่ค่อยติดมือค่ะ มันติดมือนิดเดียว เห็นไหมว่ามันจะหนึบๆ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะนวดนิดเดียวค่ะ เสร็จแล้วนะ เนี่ย เห็นไหมคะ แป้งก็จะเป็นคลื่นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราพักแป้งให้ขึ้นเป็น2เท่า หลังจากที่เราแบ่งแป้งนะคะ เป็น2ก้อนแล้วเราก็นี่เลยค่ะ กดแบบนี้เลย แล้วก็รีดนะคะ ให้มันเป็นแผ่นเท่ากับถาดของเรา เราจะยังไม่ใส่ชีสนะคะ มีนาก็เอาแป้งเนี่ยค่ะ พอแผ่เสร็จเราก็ทาซอส เอาแป้งเนี่ยค่ะ พอแผ่เสร็จเราก็ทาซอสพิซซ่านะคะ แล้วก็โรยเห็ดโรยอะไรที่เราชอบเนี่ยแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปอบนะคะ เราใส่ชั้นล่างสุดของเตาอบนะ เพื่อที่จะให้เขาพองขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วเราค่อยโรยชีส แล้วก็ไปอบอีกทีนะคะ ชั้นตรงกลาง เท่านี้นะคะ นี่ค่ะ อบชั้นล่างสุดก่อนนะ อ่ะ ไฟนะคะ ประมาณ200 นี่คือมอสซาเรลล่า หรือเชดดาร์ชีส เราก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปอบอีกรอบค่ะ แล้วก็ไปอันเสร็จเรียบร้อย ลองดูนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ แป้งบางๆ แบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ ไปทานกันค่ะ